คู่จิ้นสุดฮอต นุกปายตอบชัดสถานะความสัมพันธ์หลังเสิร์ฟความหวานจนแฟนคลับใช้คำว่า แฟน พร้อมเคลียร์ประเด็นข่าวลือฝ่ายหญิงท้อง เรียกว่าเป็นคู่จิ้นสุดฮอตขวัญใจแฟนๆสำหรับนุกธนดลและปายปายโอริโอหรือปายฉัตรนภา ที่มีแฟนคลับคอยติดตามผลงานและสนับสนุนทั้งคู่อย่างล้นหลาม โดยก่อนหน้านี้นุกปายได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ว่าเป็นมากกว่าเพื่อนรู้ใจกันทุกอย่าง งานนี้หลายคนตีความไปว่าคู่นี้สถานะเป็นแฟนกันแล้ว หรือจะเรียกว่ากลับมารีเทิร์นเป็นคู่จิ้นกันอีกครั้ง นุกปายแจงสถานะคู่เพื่อนเป็นมากกว่าเพื่อน หลังนุกปายกลับมารีเทิร์นเป็นคู่จิ้นกันอีกครั้ง ก็ฮอตไม่หยุดแถมยังมีข่าวลือว่าปายฉัตรนภา ตั้งท้องจนหลายคนตกใจไปตามๆกัน ล่าสุดวันที่ 25 พฤษภาคม ทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว โดยนุกเผยว่าสถานะอย่างที่พวกเราพูดพวกเรามีหลายๆชื่อเรียกหลายๆสถานะ พวกเราเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนทั้งบัดดี้เป็นทั้งเพื่อนมันมีหลายชื่อมาก แต่รวมแล้วพวกเราก็คือคนที่รักและไว้ใจกันแล้วก็เป็นแหล่งรวมพลังใจคอยมอบให้กันเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันต่อๆไปถึงในอนาคตเลยเราก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป คือหลายๆสิ่งที่เข้ามาคนคิดว่าเป็นแฟนแล้วก็คิดว่าอาจจะรีเทิร์นหรืออะไรแบบนี้ คือหลายสิ่งเขาอาจจะตีความหมายผิดด้วยเนอะ ด้วยเราพูดไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ บางคนอาจจะเข้าใจอีกหนึ่งความหมาย นุกไปอีกความหมายคนก็ไปตีความอีกความหมายแต่รวมๆ พวกเราก็เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน นุกเผยต่อว่าจริงๆเราไม่สามารถตอบได้ว่าติดหรือไม่ติด แต่อยากบอกพี่ๆ FC ว่า พวกเราเป็นความสุขให้กันและกันไม่ว่าจะสถานะไหนพวกเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ หลายคนอาจจะห่วงว่าจะทิ้งกันไหม เราจะบอกเลยว่าเราจะจับมือเป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป มองตากันก็รู้แล้วว่ารู้สึกยังไงต่อกัน ใช่ใช่ครับ มองตารู้ใจเลย ด้านปายเผยว่านุกก็คือเพื่อนที่ปายไว้ใจมากที่สุด ตั้งแต่วันแรกที่ปายเข้ามาในค่ายเลย จนถึงวันนี้เขาก็คือคนที่เราไว้ใจสุด อย่างที่ทุกคนได้ฟังก็คือความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ ไม่มีหรอกว่านุกไม่น่าไว้ใจ เพราะนุกคือเพื่อนที่รักและหวังดีต่อปาย ส่วนนุกบอกว่าก็คือคนที่ไว้ใจกันและรับรู้เป็นคนแรกๆเลยเพราะเราอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะไปงานหรืออยู่ที่บ้านไปกินข้าวด้วยกันปกติ เคลียร์ข่าวลือฝ่ายหญิงท้องรับแอบนอยหลังจากพูดถึงประเด็นสถานะความสัมพันธ์แล้วทั้งคู่ยังเคลียร์ข่าวลือปายตั้งท้อง โดยยอมรับว่าตกใจกับข่าวนี้ปายเผยว่าถ้าเป็นคนอื่นท้องเราว่าตกใจแล้วยิ่งเป็นเราอีกยิ่งตกใจ จะท้องได้ยังไงวะแล้วก็คิดว่าปายมีพุงหรือเปล่ากินเยอะค่ะกินเยอะจริงๆปายเป็นคนที่เซนซิทีฟอยู่แล้วมีเอารูปไปแต่งหญิงบ้างมีข่าวแบบนี้ออกมาบ้าง แต่ถ้าถามเข้าใจในมุมนั้นไหมก็เข้าใจแต่ในมุมของเราก็มีเสียใจแล้วก็แอบนอยกับตัวเองเหมือนกัน แต่ reset ตัวเองได้อยู่ส่วนนุกบอกว่านี่แหละอย่างที่นุกบอกหลายๆคนอาจจะเอาไปตีความหมายผิด ซึ่งเรื่องที่ว่าท้องมันน่าจะมาจากเราไปญี่ปุ่นคือพวกเราไปทำงานร่วมกับพี่ๆ FC ด้วย บางคนก็ว่าเราไปฮันนีมูนบ้างไปเที่ยวด้วยกันสองคนบ้าง หลังมีข่าวแบบนี้ออกมาทั้งคู่ยอมรับว่าเสียเซลล์อยู่เหมือนกันส่วนคำว่าผัวเมียที่หลายคนใช้ สำหรับปายมองว่ามันอาจจะ soft สำหรับทุกคนแต่สำหรับปายมันแรงอยู่เพราะอย่างหนึ่งเราเป็นสาวหล่ออยู่แล้วคำว่าเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอนุกยอมรับว่า sensitive นุกกับปายอย่างที่อยู่มาทุกวันพี่ๆ FC ที่เขารู้เราจะเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้ไปในจุดนั้นไม่ได้ไปในจุดที่เป็นผัวเมีย ที่ต้องไปท้องทุกวันนี้พี่ๆ FC ก็เข้าใจในตัวเราซะส่วนใหญ่